ค่ะมาส่งค่ะเมื่อนี้ก็เป็นวันที่ เจ็ดธันวา แล้วก็มี เอาวัดของไว้เมื่อในคาเตมา อ่าให้ในบันในห้องครัวเข้ากันนะ ในห้องอาหาร ติดกับลูกค้ามาเก็บเขา นะ นะคาเตก็ โดยกวนล่างหวาน เมื่อเจ้ามีผักก็เดี๋ยวไว้ได้เฮ็ด มันต้องได้ถ่าย อ่า ห้องก้นล่างหวาน อันนี้ก็ก้นล่างหวานฮะ <laughs> เฮ็ดกูไล่เหรอแล้วก็ ซักผ้า ล่างหวาน เพียวห้อง ในคลิปคลิปผมใหญ่อีเอ็นนี่เนี่ย <laughs> น้ำหนักขึ้นมอกหกหกสิบ หกสิบด้วย <laughs> อ่านี่ก็เป็นห้องครัวเขาเนี่ยนะเนาะ ก็อาหารในเฮ็ดยำหมดแล้วค่ะขึ้นเก็บยำหมดแล้วเหรอ แล้วก็ จะตันมาแล้วเนี่ยถ่ายมาแล้วเนี่ย มีแขกได้กินข้าวครับผมนะถ่ายเดียว แขกเขา อันนี้ก็เป็น ที่น้ำส้มกาแฟนะครับนะ อยู่ในความมาเฮ็ด ก่อสร้างกันใน อาจารย์พวกเข้มและกะ ก็ใส่ไฟตรงนี้ก็ นี่ก็เป็นห้องอาหารของเรา นะ ชัดแจ๋ว เข้ามาก็จะเป็นหัน ห้องอาหารให้ตรงนี้ ชัดแจ๋ว หมอก